สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวอาภัสราสาลา รหัสประจำตัว A5780146 นักศึกษา ชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยราชธานี วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่อง ว่าด้วยการตอบสนองของผู้มีพระคุณค่ะ ในหนังสือคนโง่ คนฉลาด คนเจ้าปัญญา ของดร.ชัยณพลค่ะ คนโง่เนรคุณผู้มีบุญคุณจึงไม่มีใครอยากทำดีกับเขา คนฉลาดกตัญญูผู้มีบุญคุณจึงอยากมีคนทำดีกับเขามากมาย และต้องตามชดใช้บุญคุณกันไม่รู้จบ คนเจ้าปัญญายกระดับผู้มีบุญคุณให้สูงส่งขึ้น จึงทดแทนบุญคุณกันได้หมด ผู้มีบุญคุณกลายเป็นหนี้บุญคุณและพร้อมที่จะให้พระคุณที่ยิ่งกว่า เกิดวงจรการให้และการรับที่พัฒนาต่อเนื่อง ทุกฝ่ายได้รับประโยชน์อย่างยิ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ